สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้องๆ พี่หญิงนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาให้เทคนิคนะคะ มีน้องๆสอบผ่านกันเยอะมากๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงที่แบบจะถึงสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยศูนย์สอบเปิดให้จองไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพวกเรามากๆเลยนะคะ ใครที่ยังมีโอกาสนะคะ ยังมีเวลานะคะในการที่จะ สมัครสอบนะคะ หรือว่ามีเวลานะคะในการที่จะเพิ่มคะแนนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆกับพวกเรานะคะ วันนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่า พี่อยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับทำยังไงนะคะ ที่จะทำให้สำเร็จผ่านได้โดยที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการอ่านหนังสือทุกคนมันเป็นเทคนิคนะคะโอเคสวัสดีค่ะน้องเบนสวัสดีค่ะโห เข้ามากันเร็วมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะให้1เทคนิคสำคัญแล้วกันนะคะ ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะน้องๆ ไม่ได้ว่าใช้ได้แค่เรื่องที่เป็น TOEIC นะคะ น้องมินสวัสดีค่ะ น้องน้อย สวัสดีค่ะ สัญญาบอกว่าพรุ่งนี้สอบ TOEIC นะคะ ขอให้สำเร็จนะคะ สอบผ่านแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ แล้วเราก็เสพเรื่องนี้เข้าไปน้องเจนะคะ โอ้โห แต่ละคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน น้องแนน หน้าใสมากค่ะ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้จะไปสอบแล้วค่ะ โอ้โห น้องๆ แต่ละคนก็คือจะไปสอบวันพรุ่งนี้กันใช่ไหม มีเยอะเหมือนกันนะคะ คนที่เข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็พี่อยากจะให้ใครที่จะสอบพรุ่งนี้นะคะ เมื่อกี้เหมือนเห็นแบบแฟนต้ากดไลค์เข้ามาหัวใจรัวมากนะคะ พี่ชอบแบบรูปหัวใจขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเห็นแล้วมันชุ่มชื่นนะคะ ทีนี้เนี่ยพี่จะเล่าให้ฟังว่า นอกเหนือจากการอ่านหนังสือค่ะ เราจะต้องมีเวลานิดนึงเพื่อที่จะเพิ่มกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ สิ่งที่จะเพิ่มกำลังใจที่ทำให้สอบผ่านได้ง่ายได้สำเร็จนะคะ สิ่งเดียวเลยค่ะที่เขาก็ใช้กันทั่วโลกเลยน้องเตยสวัสดีค่ะ ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยก็คือการ <laughs> ที่จะ เขาเรียกว่าเทรนตัวเองนะคะ ให้เห็นถึงความสำเร็จ ของคนอื่นและชื่นชมค่ะทุกคน วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่จะสำเร็จง่ายที่สุด โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะ เพราะว่ามีคนลงทุนสำเร็จให้เราดูก่อนแล้วค่ะ พี่บอกเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เหมือนจะ มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องฝึกจริงๆ เป็นการฝึกที่เราเห็นความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แล้วให้เห็นความสำเร็จเป็นเรื่องของเรา เหมือนมันจะดูง่ายอ่ะแบบเฮ้ยคนนี้ก็สอบผ่านคนนั้นก็สอบผ่านนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็สอบผ่านเหมือนกันซึ่งในชีวิตมนุษย์จริงๆแล้วตามหลักวิทยาตามหลักจิตวิทยาค่ะทุกคนคือมันจะมีความที่ปกป้องตัวเองนิดนึง มันจะมีความรู้สึกในใจว่าเขาทำได้ก็เขาโชคดีนี่ เขาเจอชุดเดียวกับพี่หญิงเลยนี่ เขาเจอ คำศัพท์ง่ายนี่เขาเก่งมาก่อนแล้วนี่หรือบางทีเราก็มารู้สึกว่า เห็นคนสำเร็จแล้วเราก็มากดตัวเอง บางทีจะเป็นแบบนี้น้องพลอยสวัสดีค่ะเราต้องระวังความคิดแบบนี้อะทุกคนซึ่งมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราเลยค่ะที่จะมีความแบบอิจฉาที่จะมีความ กดดันมีความท้อ มันจะเข้ามาตอนที่เราเห็นถึงคนอื่นสำเร็จบางทีเรารู้สึกว่าเราฝึกทำมาเยอะมากเลยอะแล้วเราก็ไม่ผ่านแล้วทำไมคนนั้นผ่านน่ะแล้วเราก็รู้สึกนอยส่วนใหญ่มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้มันจะง่ายกว่าทุกคนเข้าใจไหมว่า ในระบบสมองของเราเนี่ยเขาอยากให้เราอะค่ะ ทำอะไรก็ได้ที่ง่ายที่สุด ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกใจเราเนี่ยสบายใจที่สุดอะทุกคน คือจะทำให้เราอะพยายามแบบว่าหยุดทำทุกอย่างที่มันรู้สึกเหนื่อยดังนั้นสมองมันก็จะคิดแล้วว่าอ๋อคนสำเร็จใช่ไหม ก็คือเขาทำได้แล้วเราทำมาขนาดนี้แล้วเราทำไม่ได้ งั้นท้อเลยดีกว่างั้นไม่ทำดีกว่า งั้นคิดไปเลยว่าเขาโชคดี คือความรู้สึกพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะคะมันจะทำให้ พลังใจของเราเนี่ยมันลดน้อยลงมันก็เลยต้องฝึกนะคะฝึกเทรนนิดนึงนะคะเทรนให้ตัวเองเนี่ยเห็นมันมีวิธีก็คือว่าวิธีที่กำลังท้อเลยค่ะวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะ รู้สึก ชื่นชมไปพร้อมกับความสำเร็จ เป็นแบบอัตโนมัติ แบบไม่ได้ต้องมาฝืนว่าโอ้โหคนสำเร็จโหยเราทำไม่ได้หรอกเขาโชคดีอุ๊ยเอาใหม่คิดแบบนี้ไม่ถูกต้องนี่ คิดใหม่ยินดีกับเขาดีกว่าคือ มันจะต้องไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นให้เราเทรนตัวเองไปเลยให้เห็นความสำเร็จเป็นเรื่องปกติ ถ้าความสำเร็จมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตอะค่ะทุกคนเวลาเราเห็นความสำเร็จเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันก็สำเร็จง่ายๆแบบนี้แหละชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ ชีวิตมันก็ต้องประสบความสำเร็จแบบนี้แหละ น้องๆลองพยายามเทรนนะคะน้องๆฝึกเห็นความสำเร็จบ่อยๆนะคะเวลาอยู่ในเพจกับพวกเราเนี่ยนะคะพวกเราอยู่ในเพจด้วยกันเนี่ยพี่ก็มีการรีวิวนักเรียนตอนนี้ถึงขั้นว่ารีวิวน้องๆต้องต่อคิวรีวิวแล้วอะ1วันน่ะพี่รีวิว3คน4คนบางทีพี่ก็แบบรู้สึกว่าโอ้โห แบบก็อยากจะให้เป็นโพสต์ความรู้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเขาแค่รีวิวก็คือเยอะมากพี่จะรีวิวน้องๆไม่ทันแล้วนะคะคือพี่ก็จะรู้สึกตัวเลยว่าอย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็จะรู้สึกว่านักเรียนสอบผ่านเป็นเรื่องปกติ นักเรียนสอบผ่านเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องที่เป็นความสุขของน้องๆทุกๆคน แล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องส่งต่อความสุขตรงนี้ความสำเร็จตรงนี้ให้น้องๆได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีคนสอบผ่านนะมันทำได้จริงๆเนื้อหาไม่ต้องอ่านเยอะทำตรงนี้ทำความเข้าใจตรงนี้ก็สามารถทำได้จริงๆ คือเราอาจต้องเทรนตัวเองอะค่ะให้เห็นถึงความสำเร็จไม่ใช่ว่าเห็นความสำเร็จแล้วกดดัน ให้เห็นความสำเร็จให้เป็นเรื่องปกติอะค่ะ น้องพลอยเนี่ยนะคะน้องพลอยคือผ่านแล้วน้องพลอยบอกว่าจริงค่ะช่วงก่อนสอบรู้สึกท้อมากไม่มีสมาธิเลยฟุ้งซ่านกดดันนะคะต้องไล่กลับมาดูคลิปที่พี่หญิงให้กำลังใจเห็นไหมคะ <laughs> ยิ่งใกล้สอบนี่ยิ่งแบบอยากจะทักมาคุยกับพี่หญิงรายวันเลยว่าแบบพรุ่งนี้สอบค่ะพี่หญิงวันอังคารสอบค่ะพี่หญิงเหลืออีก1อาทิตย์ค่ะพี่หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือ มันกังวลเนาะ <laughs> มีความฟุ้งซ่านใช่ไหมคะ น้องน้อยบอกว่ากลัวโควิดระบาดจนศูนย์สอบระบาดนะคะพี่หญิงแอบกลัวนะคะกลัวศูนย์สอบปิดนะคะตอนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะเรามีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วนะคะยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าเรายอดผู้ป่วยอะค่ะก็น้อยลงแล้วนะทุกคน คือยังไงก็ตามเขาก็จะเปิดประเทศอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเขาก็ได้รับวัคซีนกันแบบเยอะมากๆอยู่แล้วยังไงก็คือเกิน 50% อยู่แล้วค่ะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็จะมีภูมิคุ้มกันหมู่อยู่แล้วนะคะแล้วก็มันก็จะมีโอกาสติดได้ยากขึ้นนะคะแล้วก็คนก็รู้จักป้องกันกันมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเดินทางหรือว่าเขาจะไปสอบอะไรอย่างเงี้ยศูนย์สอบก็มีมาตรการที่ค่อนข้างหนาแน่นเขาเรียกว่าแบบเคร่งครัดเข้มงวดนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้เนี่ยเปิดไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ สุดยอดแล้วปีหน้าเนี่ยรับรองแบบ ก็คือเปิดเยอะขึ้นรับเยอะขึ้นในแต่ละวันแน่นอนนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย โอเคก็หลักๆนะคะสิ่งที่พี่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอ่านหนังสือแล้วเพราะอ่านหนังสือมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าจำเป็นต้องทำอยู่แล้วนะคะซึ่งก็คือแล้วเวลาอ่านหนังสือนะน้องๆน้องๆก็ไม่ใช่อ่านแบบเครียดจัดอะไรอย่างเงี้ยเนื้อหาคอร์สเราแค่12ชั่วโมงเองค่ะน้องๆอ่านไปแค่แบบว่าโอเคชุดนี้ทำเสร็จหรือยังชุดนี้ทำได้แล้วใช่ไหมข้อที่1ถึงข้อที่6สมมติ part ที่1ทำเสร็จแล้วโอเคจำได้ละอ่ะเปลี่ยนชุดลองทำอีกสัก6ข้อสิอ่ะลองหาเพิ่มใน YouTube ทำอีกสัก6ข้อสิจำคำศัพท์เพิ่มทำแบบสบายๆให้ปิดแค่จุดอ่อนนะทุกคนคือเรียนไปเนี่ยดูว่าตัวเองอ่ะอ่อนจุดไหนนะจุดไหนที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจนะคะคือดูแค่จุดที่เราไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าจุดไหนที่น้องๆพอมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าโจทย์จะมาซับซ้อนแค่ไหนนะคะถ้าสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยยังไงเราก็ตอบได้นะคะเหลือแค่จุดที่เราต้องเพิ่มแค่นั้นเองสวัสดีค่ะ โอ้ยอ่ะก็ลองเทรนตัวเองนะทุกคนแล้วใช้กับในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ น้องๆอยากประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องอาชีพนะคะ ก็ดูว่าอาชีพของตัวเองเนี่ยนะคะ ที่เราอยากจะไปถึงเนี่ยนะคะ ขั้นสูงๆนะคะ มีคนสำเร็จเขาเป็นยังไงกันบ้าง เขามีความสุขแค่ไหน เขาให้เห็นไปเลยว่า เฮ้ย การเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา การเลื่อนตำแหน่งเป็นเรื่องทำได้ง่าย เป็นการเลื่อนตำแหน่งเป็นเรื่องของใครก็ทำได้นะคะ ให้มองเป็นปกติแล้วเราก็จะรู้สึกเองว่า เฮ้ย โอเค มันก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วมันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราด้วย แบบนี้อ๋อสวัสดีครับครูพี่หญิงสวยจัง ขอบคุณมากค่ะ สอบวันที่ 9 นี้แล้วครับ ยังไม่ค่อยมั่นใจเลย ขอบคุณสำหรับมุมมองดีๆ ยินดีมากๆเลยนะคะ ก็แล้วพอเราเห็นว่าเป็นความสำเร็จ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วเราก็จะเดี๋ยวชีวิตหมายถึงว่า mindset ของเราอะค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเห็นอะไรก็จะรู้สึกว่าง่าย แล้วเราก็จะเริ่มมองหาวิธีทางออกที่มันดูง่ายๆที่มันไม่ต้องเหนื่อย ที่มันไม่ต้องหนักนะคะ น้องฟลองสวัสดีค่ะ น้องฟลองก็ติดตามทุกความสำเร็จเลย ใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็ถึงแม้ว่าข้อไหนก็ตามที่เราทำแล้วมันยังรู้สึกว่าตัวเองอะทำไม่ได้ เราทำไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ได้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปดูมันว่าตรงนั้นเนี่ยเราได้อะไรจากตรงนั้นนะคะ เราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้น แล้วข้อนั้นแหละ ข้อที่เราทำไม่ได้ น้องๆคิดไว้ในใจเลย ข้อนี้จะเป็นข้อที่ทำให้เราได้คะแนนในห้องสอบแน่นอน เพราะเราจะมีความรู้เยอะขึ้นจากข้อนั้นนะคะ ศูนย์เปิดสอบทุกศูนย์สอบเปิดทุกวันไหมคะนะคะ พอดีหนูเพิ่งเปลี่ยนมาสอบ TOEIC เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ก็สามารถจองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็อ่านหนังสือแบบสบายๆสบายใจนะคะ แล้วก็มองเห็นความสำเร็จ ถ้าอยากมีกำลังใจก็เข้ามาในเพจนะคะ ดูว่าเพื่อนๆสอบผ่านกันเนี่ย เขามีความรู้สึกเขาดีใจยังไงบ้าง ลองอ่านจากในแคปชั่นนะคะ ในรูปภาพที่พี่แคปที่พี่คุยกับเพื่อนๆมาก็ได้ น้องๆจะเห็นความรู้สึก ตอนที่เพื่อนๆเขาพิมพ์อ่ะ ตอนที่เพื่อนๆพิมพ์มาแชทกับพี่นะคะ มันไม่ได้แค่ว่าไม่ได้แค่เป็นการพิมพ์อะแต่เป็นความรู้สึกที่พิมพ์เข้ามา น้องๆจะสังเกตว่ามันจะมีความรู้สึกว่า เย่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 นี่คือแบบว่าไม้ยมกแบบยาวมาก มันคือพิมพ์แบบใช้ความรู้สึก ดังนั้นเวลาน้องๆอ่านถึงการที่เพื่อนๆสำเร็จ น้องๆก็อ่านแบบใช้ความรู้สึก แล้วก็อินเข้าไปกับมันเป็นเรื่องแบบ สดชื่น เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องการสอบผ่าน เป็นเรื่องของเราทุกคนในเพจนี้นะคะ แล้วก็จริงๆ เป็นเรื่องของเราในชีวิตด้วยนะคะ น้องๆจะอยากมีความสำเร็จเรื่องความรัก ก็ไปดูคู่รักที่เขารักกัน อย่าไปดูแบบว่าเพจแบบไดโนเสาร์ ไปฟังเพลงเศร้าไม่ได้ต้องฟังเพลงรักนะคะ ถ้าลงคอร์สสอบผ่านได้เลยใช่ไหมคะ ก็พี่การันตีเนื้อหาอยู่แล้วนะคะ เราก็อยู่ที่ว่าเราช่วยกัน มีคำถามก็คุยกันได้ตลอดนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าอยากประสบความสำเร็จเรื่องอะไรอ่ะ อย่างพี่ตอนนี้พี่กำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ forex นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการแบบเทรดอะไรเงี้ย พี่ก็ต้องดูคนที่เขาเทรดสำเร็จ พี่ก็จะไม่ไปดูคนที่เทรดแบบว่า เอ้ยทำไม่ได้ไม่ใช่ ก็เป็นแรงบันดาลใจของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ไหนดูซิ นี่บอกว่าขอบคุณแรงบันดาลใจค่ะ ยังไม่เคยได้ลองติวลงคอร์สพี่หญิงเลย แต่ก็ได้เทคนิคและกำลังใจมากขึ้นนะคะ ยินดีค่ะ part อ่านเพิ่มคะแนนยากไหมคะพี่นะคะ คือ part อ่านเนี่ย ตามประสบการณ์เนี่ย คะแนน part ฟังจะขึ้นเร็วกว่า part อ่านนะคะ เพราะว่า part อ่านเนี่ยมีความซับซ้อนในโจทย์ แต่ก็ เรื่องความซับซ้อนเนี่ยก็ได้เสริมให้เทคนิคไปให้แล้วนะคะ อยู่ในคอร์สทั้งหมดเลยค่ะ ก็ต้องดูรายละเอียดเล็กๆของมันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะคะ ใช้ได้ผลจริงๆครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังสอบนะครับ น้องเจนี่ก็สอบผ่านแล้ว ลงครับยินดีค่ะ เดี๋ยวทักเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าพี่หญิงหนูต้องการความช่วยเหลือด่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกำลังใจนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อสอบ TOEIC ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการสอบเนี่ยคุยกับพี่ได้ตลอดเลยนะคะ พี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ standby คอยคุยกับพวกเรานะคะ คอยแบบว่าช่วยผลักดันพวกเรานะคะ ก็ให้สำเร็จกันไปทุกๆคนนะคะสำเร็จให้ได้ง่ายที่สุดไวที่สุด แล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะ บ๊ายบายค่ะ